เส้นทางลงจากบางกะม่านะครับตั้งแต่ เนินสุดท้ายจากบนยอดหมู่บ้านนะครับ ห้ากิโล ตรงนี้ก็ มันก็เป็นทางลงชันๆนะฮะก็มีหิน ทิ้งตรงนี้ต้องระวังถ้ามันกระแทกท้องที่แข็งแตกได้นะ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่มีสัญญาณนะครับแล้วก็ต้องมีศาล ศาลเจ้าตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นเนินทรายแบบนี้นะเรื่อยๆอ่านี่คือจุดจุดวิววิวแบบจุดขายนะที่มองเห็น บ้านคาบริเวณตรงนี้เลยนะ มันเป็นพื้นราบหมดเลยตรงนี้นะครับเรากำลังลงจากหุบเขาบางกะม่านะ ตรงนี้ก็จะมีร่องทรายนิดหน่อยนะครับ แต่พื้นตรงนี้เป็นทรายทั้งหมดนะครับฉะนั้นมันยัง ตอนฝนตกนะมันยังไม่ต้องปั่นมากนะมันก็จะมีทรายช่วยนิดนึงทำให้รถมันไปได้นะแต่ถ้ามันเป็น โคลนล้วนๆเนี่ย อาจจะลำบากนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดลากยาวอีก นะตอนนี้ดีเขาจัดตรงนี้มาเป็นขยักขยักไปหน่อยนะ มีฝนเริ่มตกนิดๆนะครับ ตรงนี้อ่ะตรงนี้จะเป็นเหมือนทางน้ำมันก็เลยจะเป็น โคลนผสมทรายนะเนี่ย ค่อยมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะทางลง ตอนขึ้นก็ทำใจนิดนึงเทคดีๆแต่พื้นมาเป็นทรายครับอย่างที่บอก ตรงนี้ก็เป็นจุด วัดใจสองนะครับตรงนี้ ร่องน้ำเยอะ อุชา จริงๆเราควรต้องเข้าเลนซ้ายนะครับอันนี้ขับไม่ถูกต้องนะที่พวกผมทำอยู่นะ <laughs> ขอโทษทีด้วยพอดีจังหวะเรานึก ว่ามันเลือกผิดนะครับ อันนี้จะเป็นสวน ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ใช้เวฟเวฟนี่ก็คือใช้เกียร์ slow มาได้เลยนะครับ มาอันนี้เป็นทางแยกให้มาทางซ้ายเหวี่ยงซ้ายนะเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาจะต้องปั่นขึ้นมานะครับ นี่แยกกัน ขาลงลงซ้ายขาขึ้นก็ขึ้นซ้ายเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออีกจุดเดียวที่เป็นอ่าโค้งเนี่ยโค้งเนี่ยเอสสุดท้ายนะครับเนี่ยโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวา อ่านี่ครับ ลงชันๆ ตอนนี้ถือว่าถนนก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าถ้าวันที่มันน้ำมันไหลเซาะตรงเนี้ยแตกหมดนี่รถตกไปในร่องจะค่อนข้างขับ ลำบากและยากด้วยนะครับ แล้วก็มีข้างหน้าโค้งขวาอีกอันหนึ่งก็หมดแล้วครับ อ่า ระวังหินนะครับ โอ้โห ทาง ค่อยๆลงมามองลายนิดๆนะครับพอ ระวังตรงนี้ระวังผู้หินที่มันปูดๆขึ้นมานะฮะ ตรงนี้จะเป็นตรงนี้สวยครับก็เป็นจุดที่จอดถ่ายรถไอ้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปรถได้นะตรงนี้ มันเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ด้านหน้านะครับตรงนี้ เห็นไหมสวยไหม เป็นเวิ้งตรงนี้เลยนะครับ โอ้ตรงนี้สวยครับป่าเขียว นี่ก็ น่าจะ ใกล้ถึงพื้นแล้วนะครับตรงนี้ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพื่อนๆมากันได้นะครับโดยเฉพาะ รถเล็กรถบิ๊กไบค์ไซส์เล็กไซส์กลางมาไซส์ใหญ่ได้มาได้หมดเลยนะแล้วก็ขึ้นมาแคมปิ้งได้ไม่ลำบากมากแล้วก็ ไม่ต้องกลัวไม่ได้ไกลจากกรุงเทพด้วยแล้วไม่ต้องแบบกลัวว่าแบบโหรถจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ ทางไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะครับ อ่าข้างหน้าก็ถือว่าลงมาที่จุด พื้นแล้วนะครับตรงนี้ อ่า อ่ามากันได้นะครับบางกะม่าราชบุรีนะครับนี่ ก็ ท้าทายกำลังสนุกนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่อยากมาลองสไตล์ท่องเที่ยวแบบ adventure เล็กๆน้อยๆนะครับนะขึ้นทางปูแล้วครับ อ่าประมาณนี้นะครับเส้นทางโป่งกระทิงบนบางกะม่านะครับประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะเป็น guideline เผื่อใครอยากมาท่องเที่ยวที่นี่ ได้นะครับผมต้องปิดกล้องแล้วเพราะว่าเมฆฝนมาแล้วโอเคเจอกันในการเดินทางครั้งต่อไปครับผม